คุณพี่มิกครับแล้วเจ้าของบ้านอยู่ไหนครับผม
เจ้าของบ้านเหรอฮะเจ้าของบ้าน <laughs> เจ้าของบ้านหลับอยู่ฮะ
อ๋อหลับอยู่แล้วนะครับ
เจ้าของบ้านหลับ
เออพี่คุณหิวคุณก็ปลุกคนมาทำให้กินสิคุณพี่มิก
<laughs>
อยากดูแลไอดินหรือว่าอยากดูแลแมว
โอ้โห
<laughs> ชอบชอบชอบแมวชอบพี่เอิร์ธป่ะ
โอ้โหปอน
<laughs> ไม่ต้องเขินนะไม่ต้องเขินนะครับ
โอ้โห
เขินเลยพี่บิ๊กเขินเลย
ไม่ต้องเขิน
งืม
ตื่นแล้วป่ะตื่นแล้วป่ะพี่ว่าตื่นแล้วป่ะ แมวกับเอิร์ธชอบอะไรต้องตอบอะต้องตอบ
เดี๋ยวใครเป็นเกสวะ
มิก
ทอดมาแล้ว
พี่มิกพาเดินดูบ้านพี่เอิร์ธหน่อยดิ
เดี๋ยวทำให้ทุกคน
อ่ะเดินดูบ้านเขาเลยเหรอ
เออพาเดินดูบ้านพี่เอิร์ธหน่อย
นี่
จริงเหรอ
เออพาเดินดูบ้านหน่อย
ไม่กว่า เดี๋ยวให้รอบหน้าเดี๋ยวให้เจ้าของบ้านเขาพามาดูเองดีกว่า
นอกจากพี่มิกจะรักสัตว์แล้วพี่มิกยังรักโลกด้วยนะครับ
มันไม่สุกพี่เอาลงใหม่ ทำใหม่ไป
ไอ้ปอน
ไฟมันแรงมาก นี่คือปรับนี่คือได้ยินเสียงอ่ะนี่คือปรับต่ำสุดแล้วนะ ยังครับเนี่ย
ความผมกำลังสงสัยครับพี่มิกว่าพี่เอิร์ธอยู่หลังกล้องหรือเปล่า
ทำไมสงสัยอย่างนั้นอ่ะ
ไหนไหนพี่มิกเอาพี่เอิร์ธไปซ่อนไว้ที่ไหน
เพราะผมเห็นพี่มิกแบบว่าเลิ่กลั่กนะพี่มิกใช่ไหมทุกคนเนี่ยพี่มิกดูเลิ่กลั่กนะ
เออพี่มิกดูแบบ พี่มิกดูเลิ่กลั่กนะพี่มิกไม่ได้ดูแบบ
โอ้ไม่ฮะดูเลย
ดูเหมือนมีอะไรปิดบัง มีอะไรปิดบังพวกเราไว้เนี่ยพี่มิก
ไม่มีนะฮะ
อ่ะผมเออพี่มิกแล้วพี่เอิร์ธกับแมวอะใครดื้อกว่ากัน
น่าจะแมวเหรอฮะ
นี่ใกล้เสร็จแล้วผมเอาไข่ลงแล้วแล้วก็เสร็จแล้ว
ก็ อ่า
นี่คุณอะไรของคุณเนี่ยคุณปอนวันนี้ อาการมันเป็นยังไงอ่ะ
เอาแค่สงสัยเฉยไงที่คนก็แบบ
อันนี้อาการชงมาแปลกๆนะ
ไม่ได้อยู่บ้านตัวเองอะนะ
แล้วคุณรู้ได้ไงผมอยู่บ้านผมเปล่า
ก็เพราะแมวไม่ใช่แมวคุณเนี่ยมิก